ทีนี้หมอตุล
ฮะ
หมอตุลบอกว่างานนี้มันผิดถึงขั้นยุบพรรคเลยเหรอฮะ
เอ่อ
มันยุบพรรคได้ยังไงอ่ะ
หมอตุลเขาก็มองแบบนี้ครับพี่ปองผู้ชมว่าประเด็นเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ว่าไอ้ Spectre C เป็น ไอ โอ หรือเปล่า แต่ประเด็นใหญ่ที่สุดที่บอกถึงขั้นยุบพรรคอยู่ตรงที่ว่าไอ้ Spectre C ที่อ้างว่าจดทะเบียนเพื่อเป็นที่ปรึกษา ทางกฎหมายแต่เมื่อดูให้ลึกในรายละเอียดของการทำงานเนี่ยโดยดูจากรายจ่ายมีการจ่ายของบริษัทมีการใช้จ่ายเงินเพื่อผลิตและเผยแพร่สื่อเกินพันล้านต่อปีถือว่าเนื้อแท้ของบริษัท
อืม
Spectre C เป็นบริษัทสื่อไม่ได้เป็นที่บริษัทที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ต้องไปดูความสัมพันธ์ระหว่างพรรคประชาชนกรรมการบริหารพรรคกับ Spectre C ซึ่งเป็นลักษณะเจ้าของบริษัทสื่อเสียเองน่าจะมีความผิดถึงขั้นยุบพรรค
อืม
จริงๆยุบไปถึงพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลได้เลย หลักฐานเบื้องต้น หมอตุลบอกว่านิกสถานที่ตั้งของ Spectre C เป็นสถานที่เดียวกันกับที่ทำการพรรค อดีตก็เคยอยู่ในบริษัทไทยซัมมิตของครอบครัวจึงรุ่งเรืองกิจตอนนี้อ้างว่าเช่าตึกอยู่ก็ต้องไปตรวจให้ลึกกว่าที่ผ่านมา
อืม
ว่าบริษัท Spectre C เนี่ยจ่ายค่าเช่าให้เจ้าของตึกหรือไม่ ซึ่งก็น่าจะเป็นตัวธนาธรและจะจ่ายหรือไม่จ่ายค่าเช่าถ้ากิจการในด้านสื่อของบริษัทเคยบริการหรือรับงานทั้งพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลและปัจจุบันคือประชาชน
อืม ค่ะ
ก็แสดงว่าทั้งพรรคกรรมการบริหารพรรคและผู้อยู่เบื้องหลังเป็นเจ้าของบริษัทสื่อ
อืม
Spectre C นั่นเอง
อ่า
แม้แต่การที่คุณทิศนาโดนถีบออกมาจากพรรคประชาชนแล้วออกมาแฉเรื่องบริษัท Spectre C นี้ คนของพรรคประชาชนอย่างไอซ์และอมรัตน์ก็ใช้ช่องทางสื่อของบริษัทนี้เช่นกัน
อืม
และเลขาธิการพรรคประชาชนก็เคยมีชื่อเป็นหุ้นส่วนบริษัท Spectre C อีกด้วย มันก็เลยโป๊ะเชะสตพ พรรคประชาชนคือเจ้าของบริษัทสื่อนะคุณหมอตุลบอกต้องขอบคุณทิศนาที่ปล่อยระเบิดนิวเคลียร์ทลายพรรคส้มและบริษัท
อืม
Spectre C ซึ่งเนี่ยนะเขาว่ามันก็มีประเด็นอยู่
ไม่ค่ะไม่ได้ปล่อยระเบิดนะคะถ้าถ้าเราศึกถ้าเราเอ่อพอดีคนรุ่นเราเนี่ยเป็นคนรุ่นที่กินกินอยู่พูดคุย เราก็ทำกิจกรรมกันกับพี่โต้งไกรศักดิ์ชุนหวันกับพี่โนภรรยาคุณไกรศักดิ์ ทั้งสองคนเนี่ยจะเป็นราชครู คือเนื้อแท้ก็คือสายพลเอกชาติชายชุนหวันในซอยราชครูเนี่ยนะคะเขานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็คือว่าจากร้านบ้านแม่ยุ้ย
อ่า อืมอืม
ใช่ไหมซึ่งเนี้ยเชี่ยวสกุล
อืม
ในเนี้ยมีเชี่ยวสกุลถัดไปจะเป็นปุณกัน แล้วก็ทัพพลังศรี
อืม
แล้วก็
อดิเรกสาร
ศรียานนท์ อดิเรกสารจะอยู่อีกข้างๆข้างหลังอ่าอยู่ริมถนนศรียานนท์แล้วก็ถึงจะเป็นชุนหวัน
อยู่ข้างหลังอ่า
ชุนหวันเนี่ยก็จะลูกสาวหลานสาวพลเอกชาติชายคนหนึ่งแต่งงานกับดรปานปรีพหิทธานุกรใช่ไหมที่อยู่กระทรวงต่างประเทศแล้วออกอ่ะ
อืม ครับ
ออกหลังจากปลดเกล้าแล้วด้วยนะอ่า
อืม
แล้วก็ในบ้านใหญ่เนี่ยบ้านใหญ่จะเป็นบ้านของพลเอกชาติชายชุนหวันเนี่ยนะคะเดินเข้าไปข้างในเนี่ยซึ่งประตูจะออกข้างหลังได้
อืม
ตรงข้ามกันคือบ้านพลอากาศเอกสิทธิ์เสวตศิลาอืม
อืม
ก็จะเป็นประตูหลังประตูหลังนี่นะคะเป็นเรือนไทยที่อาจารย์ไกรศักดิ์อยู่ที่นี่
อืม
ก็จะเป็นแหล่งแหล่งรวมของ
แหล่งชุมนุม
แหล่งชุมนุมของเอ่อเอ่ยมาได้เลย
เอ่อ
เอ่อ สมาสมาพันธ์แรงงานทุกคน
อ่า
กินข้าวบ้านนี้
ศิลปิน
ศิลปินทุกคนศิลปินเอ่อ
สสมัชชาคนจนบำรุงคโยธา
กินกินข้าวที่นี่นอนที่นี่
นักกิจกรรมนักศึกษา
สุริยะสายโตที่นี่เอ่ออัญชลีด้วยทุกคนก็จะมาอยู่ตรงนั้นอยู่ที่นี่
ปรเมศอะไรก็ไป หลับอยู่ตรงนั้น
บ้านนี้เป็นบ้านเรือนไทยสองชั้นเป็นบ้านเรือนไทยที่ปรุงแบบสมัยใหม่นะฮะเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเจอกีตาร์กับเปียโน
อืม
นะคะแล้วซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นห้องขึ้นเป็นชั้นสองถัดเข้าไปเนี่ยจะเป็นห้องกินข้าวกับห้องครัวใช่ไหมคะซึ่งทุกคนจะอยู่ในนั้นอะ
อืม
ในนั้นอะกันตลอดเราก็จะเห็น ขวัญแก้วกับขวัญเนี่ย
อ่า
มาตั้งแต่เกิด
ใช่ใช่
พวกเราจะเห็นแก้วกับขวัญมาตั้งแต่เกิดดังนั้นนาทีที่ทิศนาไปออกรายการถกไม่เถียงเนี่ยแล้วแต่งหน้าอย่างนี้พูดจาอย่างนี้หน้าตาแบบนี้นี่คือไกรศักดิ์
ใช่เลย
ใช่ไหม
ใช่เลย <laughs> พี่โต้งใช่เลยเลย
<laughs> นี่คือไกรศักดิ์ นี่คือไกรศักดิ์แบบไกรศักดิ์แบบมาในร่างของผู้หญิงอ่ะตัวเล็กอ่ะ
เออเออ
เอ่อคือพูดเหมือนพ่อ หน้าตาเหมือนพ่อไม่มีผิด
แล้วเวลาจะชนนี่คือ
แล้วก็หน้าเหมือนท่านผู้หญิงบุญเรือนมาก
เออเออใช่เหมือนท่านผู้หญิง
หน้าเหมือนท่านผู้หญิงมากหน้าเหมือนคุณย่าที่สุดอืม
นะ
แล้วเวลาจะพูดจะจาอะไรเนี่ยคือไม่ไม่หวั่น
อืม
ไม่กังวลอะไร
เดินหน้าอย่างเดียว
เดี๋ยวนะยินนี่คือวิธีการของไกรศักดิ์
ใช่ใช่ใช่
ถ้าไกรศักดิ์ยังมีชีวิตอยู่ไกรศักดิ์วันนี้คือฉันอ่า แต่พี่โนก็แบบนี้เหมือนกันนะ
อืม
พี่โนก็แบบนี้เออพี่โนเนี่ยอันนี้ผ่านมาแล้วพูดได้ เลขาอาจารย์ไกรศักดิ์คือ
โจ้อะ
เอ่อจ้อ ตอนที่เราทำม็อบกันเนี่ยอาจารย์ไกรศักดิ์ก็ทำม็อบใช่ไหม อันนี้เจ้าคุณธงชัยให้มาพี่โนอ่ะพี่โนก็เป็นนักคิด พี่โนบอกว่าจ้อไปบอกพี่ปองนะเดี๋ยวเราทำนี้ก็เป็นศิลปิน
อืม
เดี๋ยวเราวาดรูปเนี้ยวาดวาดรูปหลวงพ่อทักษิณน่ะแล้วไปทำทำทำเหรียญเลยเออแล้วแล้วแจกพวกเราเลยเอาเอาไว้เฟี้ยง
อืมอืม อ่า อ๋อตอนนั้นจตุคามกำลังดังอะแล้วทำเป็นรูปหน้าทักษิณอะไรนะเออ
<laughs> พี่โนแม่ของแก้วตา
พันธมิตร ตามพันธมิตร
อ่าคือแก้วตาเนี่ยไม่ได้เกิดมาแบบธรรมดาหรอกก็เกิดมาที่คุณพ่อคุณแม่แบบมีฤทธิ์มีเดชอย่างนี้เพราะฉะนั้นตอนพี่นั่งดูถกไม่เถียงเนี่ยทั้งรายการเลยเนี่ยพี่นั่งดู
เออ อ่า
ฉันเห็นอาจารย์ไกรศักดิ์ฉันเห็นพี่โนอยู่ในนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเธอกล้าทำลายฉันฉันก็จะทำลายเธออืมฉันมีวิธีการทำลาย
อืม อืม คือ คือไม่ใช่แบบอดีตสสอกหักธรรมดาแล้วก็ไปเล่นงานเขาอะไรเงี้ยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณเจอลูกสาวไกรศักดิ์ชุนหวัน
เออคือ พื้นฐานทางครอบครัวเนี่ยเขามีพื้นฐานเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่านะคะเราก็เราก็เราเราก็เลยบอกว่างานงานเพราะฉะนั้นเราไม่เราไม่แปลกใจที่ว่าไอซ์มาแก้วตาตบ
อ่า อืม
อมรัตน์มาแก้วตาตบใครต่อใครมาแก้วตาตบทั้งวันทั้งคืนลุย
อ่า
<laughs> นะคะเมื่อวานแก้วตาก็ได้ดอกไม้นะใครก็ไม่รู้